สิ่งที่เขากำลังคุยกันเนี่ยนะฮะมันมาจากมติคณะรัฐมนตรีเรื่องมาตรการช่วยบริษัทอสังหาระบายสต็อกและให้ต่างชาติถือครองคอนโดจาก 49% เป็น 75% และขยายทรัพย์อิงสิทธิ์จาก 30 ปีเป็น 99 ปีอ่ะถามอาจารย์นันทนาในการสื่อสารก่อนที่วันนี้คุณชาดาตอบสสแบบนี้ฮะ
ค่ะ ค่ะ คือถ้าดิฉันไม่เห็นคุณสุพนัทขึ้นมาดิฉันนึกว่าเป็นสภาโจ๊กนะคะ คือดิฉันคิดว่าคุณชาดากำลังพูดอยู่ในรายการทอล์กโชว์สนุกสนุก คุณเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการ
ครับ
แล้วก็ได้รับมอบหมายจากนายกให้มา
อืม
ตอบกระทู้ตรงนี้
ครับ
ต้องชี้แจงให้เข้าใจค่ะว่าทำไมถึงได้มีมติครม.ออกมาเช่นนี้แล้วประชาชนจะเดือดร้อนขนาดไหนแต่กลับมาบอกว่าผมก็ไม่ได้อยู่ในที่ประชุมแล้วผมก็ไม่รู้แล้วผมก็ไม่เข้าใจตัวเอง
อืม
อันนี้เป็นหน้าที่ของรัฐมนตรีที่รับผิดชอบความผิดประการแรกเลยดิฉันคิดว่านายกรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบนะคะ
ครับ
เรื่องนี้เนี่ยท่านนายกไม่อาจที่จะหลีกเลี่ยงการตอบได้เลย
อืม
เพราะในฐานะหัวหน้ารัฐบาล
ครับ
แล้ว คุณสุพนัทก็ ตั้งกระทู้เพื่อที่จะถามนายก
ใช่ครับ
แล้วเราก็ได้คำตอบอย่างที่คุณสุพนัทบอกว่านายกไม่เคยตอบคำถาม
อืม
ไม่เคยตอบกระทู้ของพรรคก้าวไกลเลย
ครับ
อันนี้ทำไมอะฮะคุณเศรษฐาน่าจะเป็นคนที่ตอบเรื่องนี้ได้ดีที่สุดเพราะว่าเป็นคนที่ทำอสังหาริมทรัพย์นะขายบ้านขายคอนโดแล้วก็ออกกฎหมายตัวนี้มาแต่กลับไปมอบหมายให้คุณชาดาซึ่ง
ครับ อืมอืม
ไม่เข้าใจแล้วไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย
อืม
แล้วมาตอบกระทู้ซึ่งประชาชนเขารอฟังอยู่
ครับ
ว่าทำไมถึงได้ไปออกกฎหมายที่มันมีลักษณะของการที่ ริดรอนสิทธิ์ของคนไทย
ครับ
แล้วก็ไปให้สิทธิ์ของต่างชาติหลายคนนินทาว่าอันนี้คือกฎหมายขายชาติ
อืม
มันอันตรายมากสำหรับการที่เปิดโอกาสให้ต่างชาตินั้นได้ครอบครองคอนโดเนี่ยจากสัดส่วนที่ไม่เกินครึ่งคือ
ครับ
49% ให้มากไปถึง 75% นั่นหมายความว่าทั้งตึกเนี่ยถ้ามีต่างชาติมาซื้อ
อืม
75% สามารถเปลี่ยนทุกอย่างได้เลยเขาก็อาจจะบอกว่าจากนี้ไปคอนโดเราที่ไม่ให้สัตว์เลี้ยงเข้ามาเราจะเอาสัตว์เลี้ยงเข้ามาจากนี้ไปคอนโดเราเนี่ยไอ้เรื่องเสียงไอ้เรื่องอะไรเนี่ยไม่ต้องสนใจแล้วเพราะว่าพวกเราเยอะเราเปลี่ยนกฎกติกาหมด
อืม อืม
อันนี้อันตรายไหมคะคนที่ซื้อก่อนจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ อืม
แล้วการที่ ให้มีกฎหมายขยายสิทธิการครอบครองขนาดนี้เนี่ย
ครับ
ไม่มีกฎหมายตัวไหนที่จะเก็บภาษีเพิ่ม
อืม
หมายความว่าต่างชาติสามารถที่จะซื้ออสังหาริมทรัพย์ได้ในราคาเดียวกับคนไทย แล้วคนไทยจะไปอยู่ที่ไหนล่ะฮะถ้าเผื่อว่าต่างชาติเนี่ย
อืมอืมอืม
มาระดมซื้อกันในเมืองกันจะหมด
ครับ
คนไทยก็อพยพไปเนี่ยชานแล้วชานอีกชานอีกชานแล้วจะไปอยู่ถึงอีสานกันแล้ว
อืม อืมอืม
ก็คือบรรดาอสังหาริมทรัพย์จะกลายเป็นการครอบครองของต่างชาติหมด
ครับ
แล้วในอนาคตเนี่ยลูกหลานของเราจะอยู่ที่ไหน
อืม
อันนี้อันตรายมากทำไมถึงได้ขยายไปถึงขนาดนี้แล้วได้ถามเจ้าของประเทศเขาไหมได้ถามคนไทยไหมว่าอยากจะให้ต่างชาติมาครอบครองขนาดกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างนี้แล้วคุณก็เอาทรัพย์สิน
ครับ อืม
แผ่นดินของประเทศไปขาย
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นถ้าเผื่อว่า คุณออฟเนี่ย ขายอาหารอยู่
ครับ
ขายไม่ดี
อืม
ขายเปิดร้านขายอาหารแล้วไม่ดีอยากกันนั้นเลยเรามาเอาแบ่งที่ขายแล้วกัน
อืมอืม
คือไม่มีตังค์แล้วอะเอาขายหน้าร้านไปครึ่งหนึ่งแล้วเหลือครึ่งหนึ่งแทนที่คุณจะไปปรับปรุงรสชาติอาหารของคุณที่ขายให้มันดีคนจะได้มาซื้อไม่อะฉันขายที่เธอแล้วกัน
อืม อื มครับ
ไอ้อันนี้ได้เหรอฮะ
อืม
สุดท้ายแล้วนี่ก็คือแผ่นดินของเรา ลูกหลานของเราจะอยู่ที่ไหน
ครับ
ต่างชาติเข้ามาต่างประเทศเนี่ยนะคะ ถ้าเขาจะให้ต่างชาติมาซื้อเขาจะต้องมีข้อกำหนดเช่นสิงคโปร์ฮ่องกงเนี่ยเก็บภาษีแรง
อืม อืม
30-35% เช่นเดียวกับสหรัฐอเมริกา
ครับ
จ่ายภาษีทุกปีนะคะแล้วภาษีเขาแรง
อืม
ชนิดว่าถ้าคุณมีเงินมาซื้อก็ได้
อืมๆ
แต่คุณต้องจ่ายภาษีทุกปีจนสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณเข้าไปเป็นพลเมืองของเขาได้เนี่ยแต่คุณก็แบกไอ้เนี้ยเข้าไปมีทรัพย์สินในนี้ในประเทศของเขาได้แต่คุณรับผิดชอบในการจ่ายเยอะแล้วของเรามีกฎหมายตัวนี้ประกอบเข้ามาไหม
อืม อืม
เก็บภาษีเขาเพิ่มไหมเขาซื้อในราคาเดียวกับคนไทยได้ยังไงต่างประเทศเขามีกฎหมายเลยถ้าคุณจะมาซื้อคุณต้องซื้อในราคาที่แตกต่างแล้วจ่ายภาษีด้วย
ครับ อืมๆๆ ครับ
ซึ่งอันนี้ไม่มีมาพร้อมกับ เงื่อนไขพวกนี้เลย
อืม
หมายความว่า เพื่อนคนจีนของคุณออฟมาซื้อได้เลยนะคะเหมาตึกไปเลย
อืมราคาเดียวกันเลย
ราคาเดียวกันเราไม่ต้องจ่ายภาษีเพิ่มส่วนคนไทยชิวไป
เออ เออ
อพยพไปเลยเพราะว่าคุณไม่มีตังค์อ่ะ
เออ เออ
ก็ฉันซื้อไปหมดแล้ว
ครับ
ฉันยกตึกแล้วฉันเปลี่ยนกติกาทั้งหมด
อืม
อันตรายไหมคะ
อืมอืม
แล้วก็ไอการเช่าทรัพย์แบบขยายทรัพย์แบบอิงสิทธิ์
ครับ
จริงๆมันคือการ
อืม
lease ก็คือการเช่าแบบชนิดที่แบบได้กรรมสิทธิ์ทั้งหมด
อืม
คุณจะรื้อคุณจะทุบคุณจะถอนคุณจะสร้างได้หมด
ได้หมด อืม
แล้วทำไมให้เขา99ปี
อืม
ฮะทำไมถึงได้ ไปเป็นเมืองขึ้นเขาตั้งแต่เมื่อไหร่เราถึงให้เขาได้สิทธิ์นะมาเช่า
ครับ
ที่ได้99ปีไอ้30ปีนี้ก็เยอะจะแย่แล้ว
ครับ
อ่ะอันนี้เอาไปเลย99ปีสุดท้ายแล้วเนี่ย มันจะเหลือแผ่นดินตรงไหนให้คนไทยอยู่แล้วถ้าเผื่อเขาเข้ามาอยู่กันเยอะๆมันจะเกิดอะไรคะ
อืม
มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าการกลืนกินทางวัฒนธรรม
ครับ
ก็คือเขาจะได้สิทธิ์โดยกำเนิดเขามาซื้ออสังหาริมทรัพย์ใช่ไหม
อืมอืมๆๆๆ ครับ
เขาอยู่บ้านนี้แล้ว
อา
ลูกเขาเกิดในเมืองไทยเขาได้สัญชาติ
ใช่ อา
โดยการเกิด
ครับ
แล้วต่อไปเขาก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆ
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เราต้องคำนึงนะคะ
ครับ
คนไทยก็เกิดน้อยอยู่แล้วเพราะมีปัญญาจะเลี้ยงลูกเนี่ยนะ
ครับ
เสร็จแล้วพอพวกนี้เขาเข้ามาเขาก็รู้สึกว่าเนี่ยคือบ้านของเขาแล้ว
ครับ
ก็มาขยายลูกขยายหลานการกลืนกินทางวัฒนธรรมจะเกิดขึ้นแน่นอน
อืม
อันนี้อันตรายไหมคะ
ครับ
อันตรายมากถ้าเผื่อว่า รัฐบาลคิดแบบนี้แล้วประชาชนจำนวนมากเนี่ยเขาไม่โอเคนะคะว่าอันนี้แผ่นดินของเขาถามเขานิดนึงหรือยังว่าจะไปขยายอันนี้มันเป็นประโยชน์กับใคร
ครับ
กระตุ้นเศรษฐกิจแบบนี้เป็นประโยชน์กับเจ้าของโครงการอสังหาริมทรัพย์ทั้งแบบแนวตั้งแนวราบแนวนอนแนวดิ่งอะไรใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าคุณขายไม่ออกปัจจุบันนี้มันมียูนิตที่ว่างอยู่ไปเป็นล้านยูนิตเนี่ย แล้วแก้ปัญหาด้วยวิธีการอย่างนี้เหรอคะให้ต่างชาติเข้ามาเหรอคะ
อืม ครับ
ทำไมคุณไม่ลดราคาล่ะ คุณขายไม่ได้
อืม อืม
คุณลดราคาให้คนไทยหน่อยสิ
อาๆๆๆครับ
คุณให้ลดราคาดิ นะแล้วก็รัฐก็หาแหล่งที่จะมา ให้เขา กู้ยืม
อืม
ไม่ใช่ว่าแบงก์ก็ไม่ปล่อยไอ้นี่ก็คิดแพงสุดท้ายคนไทยไม่ได้เป็นเจ้าของ
อา อืม
แล้วก็บอกว่าเราต้องกระตุ้นโดยเอาต่างชาติเข้ามาดิฉันไม่เห็นด้วยอย่างแรงถ้ากฎหมายตัวนี้เข้ามาแล้วถ้าผ่านสสเข้ามา
ครับ อืมๆ
ดิฉันในฐานะที่เข้าไปเป็นสววุฒิสภาดิฉันก็คงจะต้องกลั่นกรองอย่างหนัก
ครับ
เพราะอันนี้มันไม่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนเลย
อ๋อ ครับครับ
ค่ะอันตรายด้วยค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวประเด็นนี้คงได้คุยกันต่อในภายภาคหน้าแน่นอนนะฮะเพราะว่าเป็นประเด็นร้อนจริงๆในโลกออนไลน์ก็โอ้โหคอมเมนต์กันเดือดมากนะฮะไม่ว่าจะฝ่ายไหนก็แล้วแต่นะครับอีกประเด็นหนึ่งนะฮะที่อยากจะชวนอาจารย์คุยเมื่อวานนี้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะฮะจากก้าวไกลเนี่ยได้ลุกขึ้นหารือในสภานะครับโดยได้เรียกร้องนะประเด็นที่เคยทำ MOU เอาไว้3เรื่องนะครับนั่นก็คือรัฐสภาก้าวหน้าโปร่งใสตรวจสอบได้เป็นของประชาชน เรื่องของความคืบหน้าการนิรโทษกรรมคดีทางการเมืองแล้วก็กฎหมายปฏิรูปกองทัพซึ่งคุณพิธาบอกว่า นี่ผมไม่ได้ทวง MOU จัดตั้งรัฐบาลนะแต่ผมทวง MOU ที่เกี่ยวกับการยื่นเสนอชื่อบุคคลเพื่อดำรงตำแหน่งประธานสภาและรองประธานสภา ซึ่งทั้งสองท่านยังดำรงตำแหน่งในปัจจุบัน เดี๋ยวเราจะไปฟังเสียง คุณอดิศรเพียงเกตกันหน่อยเอ๊ะเราฟังไปแล้วนี่ใช่ไหมฮะฟังไปแล้วผมลืมเองนะ ประเด็นนี้ วันนี้หลายเรื่องนะฮะ ประเด็นนี้เนี่ยอยากจะถามอาจารย์ก่อนเพราะว่าฝั่งของเพื่อไทยเนี่ยเขาก็บอกว่าคุณพิธามาพูดอะไรตอนนี้มันเรื่องเก่ามันจบไปแล้วมันไม่ต้องมาพูดแล้วตอนนี้ต่างคนต่างทำหน้าที่เอาประเด็นนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเจาะในแต่ละข้อฮะ
ดิฉันก็ไม่คิดนะคะว่าคุณอดิศรเนี่ยจะความจำสั้นขนาดนั้นนะคะ
ทำไมฮะ
มันเพิ่งผ่านไป1ปีนะคะ3 กรกฎาคม 2566 ทำไมความจำสั้นขนาดนั้นอันนี้เนี่ยมันเป็นข้อตกลงที่จะส่งให้อาจารย์วันนอร์เนี่ยขึ้นไปเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรใช่ไหมคะมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลแล้วจำได้ไหมคะว่าตอนนั้นเนี่ยเพื่อไทยก็จะมาขอตำแหน่งประธานสภาแล้วก้าวไกลก็บอกว่าอันนี้เป็นเอกสิทธิ์ของพรรคอันดับหนึ่ง
อืม ครับ ครับ จะตั้ง ครับ
แต่ก้าวไกลเขาก็ถอยโดยมี MOU ชุดนี้
อืม
อันนี้มันจึงเป็นเรื่องของการส่งให้อาจารย์วันนอร์ขึ้นเป็นประธานรัฐสภา
ครับ
แล้วอาจารย์วันนอร์เป็นอยู่ป่ะคะเป็นอยู่ใช่ไหมคะ
เป็นอยู่ครับ
เป็นอยู่แล้วทำไมไม่ทำตาม MOU ล่ะคะทำไมไม่ทำตามสัญญา คุณ อดิศรพูดเหมือนกับแบบไม่เป็นไรหรอกก็วันนี้ก็ เลิกไปแล้วนะ
อย่าฝันเรื่องเดิมๆอย่าพูดเรื่องที่จบไปแล้ว นี่ฮะ แล้วก็บอกว่าต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่
อันนี้ เหมือนอะไรรู้ไหมคะ
อะไรฮะ
คือซื้อของอ่ะ รับของไปแล้ว
ฮะ
แต่ไม่จ่ายเงิน ได้ของไปแล้วเนี่ยเป็นประธานสภาไปแล้ว
อ๋อก็คือยังไม่ทำ
ยังไม่จ่ายเงินเลยก็คือยังไม่ทำซึ่งอันนี้เดนคิดว่าไม่ได้ยากเย็นเข็นใจอะไรเลย3ข้อนี้ มันคือ3ข้อที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยได้หาเสียงมาอยู่แล้ว
เราไปทีละข้อเลยไหมฮะถ้าอย่างนั้น
ค่ะค่ะ
อย่างข้อที่1เนี่ยรัฐสภาก้าวหน้า ถ้าเห็นชัดที่สุดนะอันนี้ก็ไม่ได้จะเข้าข้างหรืออะไรนะเราก็จะเห็นคุณหมออ๋องนะ
ค่ะ
ก็พยายามที่จะทำอยู่เรื่อยๆแต่ล่าสุดก็เห็นหมออ๋องได้โพสต์กรณีว่าจะไลฟ์ประชุมกรรมาธิการก็ยากซะเหลือเกินนะแต่ว่าเรื่องของระบบของสภาที่หมออ๋องพยายามจะทำก็ทำอยู่อย่างต่อเนื่องแต่ว่า ในมุมอาจารย์คิดว่าเป็นยังไงบ้างรัฐสภาก้าวหน้าพอหรือยังฮะ
ยังไม่พอค่ะเนี่ย การพิจารณางบประมาณแผ่นดินเนี่ยค่ะ
ครับ
ได้อาจารย์วีระธีรพัฒน์ไปเนี่ยทำไมไม่ถ่ายทอดสดนะคนเขาอยากฟังเขาอยากรู้ว่าไปตัดงบกันเนี่ยแล้วลีลาอาจารย์วีระจะไปขนาดไหน
นะ
ทำไมไม่ถ่ายทอดอ่ะเดี๋ยวไม่เห็นว่าทำไมจะต้องไปปกปิด
อืม
มันเป็นเรื่องสำคัญระดับที่ประชาชนเนี่ยเขาใช้เงินของเขาภาษีของเขาทั้งหมดเนี่ย
ครับ
มาให้รัฐบาลเนี่ยจัดสรรแบ่งเค้กงบประมาณ ทำไมไม่ถ่ายทอดอ่ะ
อืม
แล้วก็ถ่ายทอดการประชุมกรรมาธิการมันจะเสียหายตรงไหน
ครับ
กรรมาธิการทุกคนเนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นตัวแทนของประชาชน รับเงินเดือนจากภาษีของประชาชน
อืม
แล้วทำไมจะแอบแอบงุบงุบงิบงิบกันประชุมกันเสร็จแล้วมีมติออกมาประชาชนไม่ต้องรู้อะไรแค่นี้เหรอฮะ
ฮะ
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวฉันคิดว่ามันต้องโปร่งใสกว่านั้นแล้วเดี๋ยวฉันก็จะไปเสนอ
อืมอืม
วุฒิสภาด้วย
ครับ
ต่อไปต้องมีการถ่ายทอดการประชุมวุฒิสภา
ของวุฒิด้วยอา
ทุกรอบเลยแล้วคนจะมาเกาะขอบสนามดูเลยวันนี้ใครอภิปรายยังไง
อา
ไอ้ประเภทที่แบบ สวแบบหนึ่งบรรทัดประวัติหนึ่งบรรทัดเอาเปิดให้เขาอภิปราย
อา
ให้โปร่งใสเขาอาจจะเก่งเราไม่ได้ว่ากันแต่ให้โอกาสเขาได้โชว์ skill ในการที่จะอภิปราย
เออ อืม อาได้เห็นความสามารถกันไปเลย
ใช่อันนี้เนี่ยเดียนเห็นด้วยนะคะว่ายังไม่โปร่งใสเท่าที่ควร
อา อืมๆนี่ข้อที่1ข้อที่2ที่คุณพิธาทวงนะฮะก็คือความคืบหน้าการนิรโทษกรรมคดีการเมืองเพื่อแก้วิกฤตการเมืองแต่ดูเหมือนณขณะนี้ก็ติดเรื่อง112ที่เถียงกันอยู่
อันนี้ก็ช้าพอๆกับรัฐธรรมนูญนะคะเรื่องนิรโทษกรรม
ครับ เออ
ก็ตั้งอนุนั่นอนุนี่อนุจนแบบมันจะกลายเป็นมินิไมโครกรรมการอะไรกันไปหมดแล้ว
ครับ
ก็ยังไม่ได้คืบหน้าก็เพราะว่ามัวแต่อนุนั่นอนุนี่เนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นไปตามข้อตกลงคือจริงๆแล้วเนี่ย พรรคเพื่อไทยก็เสนอนะคะในอันนี้เป็นนโยบายหาเสียงไม่ได้แตกต่างกับพรรคก้าวไกลเลยเพราะฉะนั้นตอนที่ทำ
ครับ
MOU เนี่ยฉันคิดว่า ทั้งสองพรรคเขาก็สบายใจเพราะว่ามันเป็นนโยบายหาเสียงของทั้งสองพรรคอยู่แล้ว
อืม ครับ
ก็แค่เข้าไปแล้วผลักดัน
อืม
มันช้าค่ะแล้วประชาชนเขาก็รออยู่แล้วตอนนี้มันกลายเป็นว่า
อืม
บรรดาเยาวชนที่ยังอยู่ในเรือนจำเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ได้รับการพิจารณาในการปล่อยตัวสักทีหนึ่ง
อืม
เรา เสียเวลาเสียอนาคตของคนเหล่านี้ไปมากแล้ว
อืม
ควรจะรีบนะคะอันนี้ดิฉันเห็นด้วยว่าควรจะรีบดำเนินการเรื่องนิรโทษกรรม
ครับครับ อืม แล้วก็ประเด็นสุดท้ายฮะก็คือการปฏิรูปกองทัพ
ค่ะ
อันนี้ถ้ามองจากประมาณสักปีหนึ่งที่ผ่านมาภายใต้คุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีกลาโหมแล้วก็นโยบายต่างๆที่เพื่อไทยหาเสียงเอาไว้เนี่ยอาจารย์มองไงฮะ
ค่ะ คุณสุทินเนี่ยนะคะน่าจะทำอะไรได้เยอะแล้วก็
อืม
จะเป็นคะแนนสำหรับพรรคเพื่อไทยต่อไปในการเลือกตั้งครั้งหน้าได้เยอะเลยในเรื่องของการปฏิรูปกองทัพ
ครับ
ซึ่งก็เป็นนโยบายหาเสียงของเพื่อไทยอีกเหมือนกันยกเลิกการเกณฑ์ทหารนะไอ้เรื่องของกฎอัยการศึกอะไรต่ออะไรเนี่ย
อืม
ทำไมไม่รีบหยิบขึ้นมาทำล่ะฮะเขาเรียกบิ๊กทินบิ๊กทินก็จะไปทำตัวเป็นโฆษกของกระทรวงทำไมล่ะฮะทำไมไม่ทำตัวเป็นรัฐมนตรี
อืม
สั่งการแล้วก็ดำเนินการแล้วดิฉันก็ทราบว่าไอ้พรบ กฎอัยการศึกกับพรบเรื่องความมั่นคงในราชอาณาจักรเนี่ย
ครับ
อยู่ในมือนายกเศรษฐาแล้ว
อืม
แต่มันเป็นกฎหมายการเงิน
อืมๆๆ
ต้องการลายเซ็นของนายกแล้วนายกจะเก็บไว้ทำไมฮะ
ใช่ครับ อืม
ดูแล้วก็พอแล้วฮะเซ็นฮะให้รีบออกมาแล้วยิ่งถ้าออกมาเร็วได้เท่าไหร่เนี่ยประชาชนก็จะอุ่นใจได้มากเท่านั้นเพราะว่าอันนี้อย่างน้อยที่สุดนะคะ มันก็จะทำให้ประชาชนมีความรู้สึกว่าการยึดอำนาจมันจะทำได้ยากขึ้น
ครับ
จากการที่มีการเปลี่ยนแปลงไอ้พรบจัดระเบียบราชการอะไรต่ออะไรเนี่ย
อืมอืมอืม
ฉันคิดว่า ประชาชนก็จะอุ่นใจมากขึ้นว่าถึงแม้ว่าจะมีความขัดแย้งมีอะไรต่ออะไรแต่สุดท้าย ทหารไม่สามารถออกมายึดอำนาจได้อันนี้ประชาชนก็จะอุ่นใจ
อืม ครับทีนี้จากประเด็นเรื่อง3ข้อที่พรรคก้าวไกลทวงสัญญาเนี่ยบางท่านที่อาจจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับก้าวไกลเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเอ๊ะ แบบนี้ก้าวไกลจู่ๆมาพูดเรื่องเหล่านี้ทำไมนะอย่างฝั่งเพื่อไทยบางท่านนะฮะก็บอกว่ามาพูดเรื่องเก่าทำไมฝันที่ไม่เป็นจริงอะไรต่างๆนานาเนี่ยบางคนบอกหรือนี่เป็นการเล่นเกมการเมืองของพรรคก้าวไกลบางท่านเนี่ยก็คือเชื่อมโยงมาตั้งแต่เกมนับองค์ประชุมสภานั่นเลยนะครับบางคนก้าวไกลเดี๋ยวนี้เล่นเกมการเมืองเป็นแล้วเก๋าขึ้นแล้วอาจารย์มองไงฮะตรงนี้
ต้องบอกว่าคนที่ไม่เชื่อเรื่องสัญญา จะพูดยังไง ก็ไม่สามารถที่จะทำให้ ตัวเองนั้นเนี่ยดูดีขึ้นมาได้เพราะว่าไม่เชื่อซะแล้วไม่เชื่อว่าสิ่งที่ตัวเองสัญญานั้นเนี่ยตัวเองเนี่ยจะผลักดันตัวเองจะทำถ้าเผื่อว่าไม่เชื่อตรงนี้แล้วเนี่ยจะพูดยังไงก็ได้จะบอกยังไงก็ได้แต่ประชาชนเขาดูอยู่ซึ่งอันนี้ดิฉันคิดว่า
อืม ครับ
นักการเมืองเนี่ยนะคะ เวลาไปขอคะแนนประชาชนเนี่ยไม่มีอะไรไปให้ประชาชน นอกจากสัญญา
ครับ
แล้วก็ทำให้ประชาชนเชื่อว่าจะรักษาสัญญาแล้วไปผลักดันสัญญา
อืม
แต่ถ้าไม่เชื่อเรื่องสัญญาซะแล้วเนี่ย
อืม
มันก็คือสิ่งที่ทำลายตัวเองแล้วประชาชนจะเอาความเชื่อมั่นจากไหน
อืม
มาลงคะแนนให้
ครับ
แล้วประชาชนก็จะรู้สึกเหมือนกับถูกหักหลังว่า
อืม
เมื่อสัญญาแล้วไม่ทำ
ครับ
แล้วข้างหน้าเนี่ยเราจะไว้ใจได้ยังไงว่าเขาจะไปทำอะไรตามที่เขาเคยบอกเอาไว้ดังนั้นตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอันตราย
อืม อืม ครับ
นะคะในทางการสื่อสารทางการเมืองเนี่ยถ้าเผื่อว่าพูดไปแล้วไม่สามารถทำได้
ครับ
อย่าพูดดีกว่าแต่ถ้าพูดไปแล้วต้องทำได้
ครับ อืม
แล้วก็จะสามารถที่จะผลักดัน ให้ไปถึงตรงนั้นได้นั่นคือความเชื่อมั่นและศรัทธาแต่ถ้าสัญญาแล้วไม่รักษาสัญญานั่นก็คือล้มละลายทางความศรัทธา
อืม อาจารย์เดี๋ยว ผมลองหยิบเอาเหตุผลของทางพรรคเพื่อไทยที่เขา เป็นเหตุผลในการที่บางอย่างอาจจะทำตามสัญญาไม่ได้ทั้งหมดผมให้ความเป็นธรรมกับเขาหน่อยนะฮะ
ค่ะ
หรือที่เขาบอกว่ามีความจำเป็นที่จะต้องจับมือกับขั้วอำนาจเดิมแล้วผ่านมา10 เดือนเนี่ยก็มีการแถลงทุกคนน่าจะจำกันได้ว่าคิดถูกแล้วที่จัดตั้งรัฐบาลกับ พรรคขั้วเดิมที่เดินหน้าต่อที่ไม่รอเนี่ยคือเหตุผลต่างๆที่เพื่อไทยพยายามจะชี้ให้เห็นถึงความสำคัญและความจำเป็นที่ต้องจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้หรือบางเรื่องอาจจะต้อง ผิดคำสัญญาไปบ้างเนี่ยอาจารย์ว่าเหตุผลต่างๆ ฟังขึ้นไหมฮะฟังได้ไหม
ถ้ามีความพยายามแล้วก็ตั้งใจที่จะผลักดันฉันว่าทำได้
อืม
นะคะในหลาย ๆ เรื่องอย่างกรณีของรัฐธรรมนูญ
ครับ อืม
เรื่องพรบนิรโทษกรรม เรื่องการปฏิรูปกองทัพ
ครับ
ถ้าตั้งใจและพยายามที่จะผลักดันนะคะ
อืม
เราได้เห็นความพยายามตรงนั้นมากน้อยแค่ไหน เราไม่ค่อยได้เห็นตรงนี้ไงคะ
อืม ครับ
มันมีเหมือนกับที่คุณอดิศรพยายามจะบอกว่าอันนี้มันจบไปแล้ว คือเหมือนกับสัญญาเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้อง ส่งมอบ มันไม่จำเป็นจะต้องรักษา มันไม่จำเป็นต้องผลักดัน
ครับ
ถ้าเชื่ออย่างนั้นแล้วเนี่ย
อืม
มันก็ไม่มีโอกาสที่จะสามารถที่จะผลักดันให้ไปบรรลุเป้าหมายตามสัญญาได้
คืออันนี้ผมสมมุตินะฮะ
ค่ะ
สมมุติว่าโอเคเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้แหละไม่ได้จับกับก้าวไกลก็เป็นแบบนี้ขั้วเดิมแต่สมมุติปฏิรูปกองทัพทำแล้ว
ค่ะ
เกณฑ์ทหารอะไรเปลี่ยน
ค่ะ
นะเปลี่ยนใหม่หมดเลยเอาตามที่แบบ วัยรุ่นชาวไทย
<laughs>
วัยรุ่นชายไทยอยากได้
ค่ะ ค่ะ
นะเอาปฏิรูปกองทัพก็ดีแก้รัฐธรรมนูญนี่ทำแล้วตอนนี้ทำประชามติไปแล้วหนึ่งรอบเอาผมยกตัวอย่าง
ค่ะ ค่ะ
แบบนี้ถือว่า
มีความพยายามตั้งใจที่จะผลักดัน
เอาต่อให้จะจับกับขั้วเดิมแต่ก็ยังเห็น
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะก็คืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องไปข้ามขั้ว
อ่า
แต่อย่างน้อยก็ผลักดันตามสัญญาที่ได้เคยสัญญาเอาไว้ มากน้อยแค่ไหน
อืม
ทำได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่อันนี้เราไม่ค่อยได้เห็น
อื มอืมอืมอืม
แล้วเรนคิดว่ารัฐบาลเนี่ยมุ่งแต่ในเรื่องของเศรษฐกิจ
ครับ
แล้วมันไม่เห็นผลเลย
อืม
นะดูจากโพลก็เห็นว่าประชาชนไม่ได้รู้สึกว่ารัฐบาลแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้แต่รัฐบาลก็ยังมุ่งเข็มทางด้านเศรษฐกิจอย่างเดียวทำไมไม่มามองทางด้านการเมือง
ครับ อืมอืม
อย่างที่บอกว่าถ้าเผื่อมามองในเรื่องของกฎหมายนิรโทษกรรมเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องการปฏิรูปกองทัพมันเป็นเรื่องทางการเมืองที่ทำได้ทันที
ครับ ครับ
ทำได้เลยแล้วมันก็เป็นผลสำเร็จถ้ามันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะทำให้ประชาชนอย่างน้อยที่สุด เศรษฐกิจยังไม่บรรลุแต่การเมืองก็พยายามแล้วเดินไปเรื่อยๆสานต่อไปเรื่อยๆเราไม่เห็นตรงนี้ไงคะก็น่าเสียดายนะคะดิฉันคิดว่า
อืมอืม ครับ อืมอืมอืม
พรรคเพื่อไทยทำอะไรได้อีกเยอะในบทบาทที่เป็นแกนนำรัฐบาล
ครับ อืม
แต่ถ้าเผื่อว่าไม่ทำอะไรนะตรงนี้เนี่ยการเลือกตั้งครั้งหน้าจะมีปัญหาประชาชนเขาก็มองอยู่ว่าผลงานทางเศรษฐกิจไม่ชัด
ครับ อืม
การเมืองไม่ได้ลงมือกระทำด้วยซ้ำไป
ครับ
แล้วจะเอาคะแนนนิยมจากไหนคะ
อืมอ้าวไหนๆอาจารย์พูดมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยสุดท้ายครับที่อยากจะ ทราบความเห็นจากอาจารย์ก็คือว่า เราพูดถึงการเมืองแบบบ้านใหญ่กับการเมืองแบบกระแสเนาะในช่วงที่ผ่านมา ที่ผมกำลังจะถามคือ ผมไม่เอ่ยชื่อพรรคแล้วกันแต่ว่าณตอนนี้การเมืองแบบบ้านใหญ่ในมุมของอาจารย์เนี่ยยังได้อยู่หรือเปล่าเพราะบางคนบอกอ้าวนี่ไงผลสวโอ้โหบ้านยงบ้านใหญ่มานี่100 กว่าคนอ้าวไม่พอฮะเลือกตั้งอบจ.นายกอบจ.ปทุมธานีโอ้ก็เป็นการแข่งของบ้านใหญ่แล้วบ้านใหญ่ก็ชนะด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันเลยเหมือนกับกระแสตอนนี้บางคนเขาบอกเฮ้ยแปลว่าทิศทางหรือว่าแท็กติกยุทธวิธีบ้านใหญ่มันยัง work อยู่นะอาจารย์มองไงฮะ
ในทางการเมืองเนี่ยดิฉันคิดว่าประชาชนเนี่ยตื่นรู้
อืม
แล้วก็เข้ามีส่วนร่วมทางการเมืองมากขึ้น
ครับ
จากการรับรู้ข้อมูลข่าวสารอย่างรายการของ The Standard เนี่ยออกไปเนี่ยคนดูกันเป็นล้านวิวเนี่ยเขาได้รับรู้แล้วเขาก็เข้าใจกระบวนการนะคะการที่เขาจะมีวิธีคิดกลับไปแบบเดิมๆที่บอกว่าอยู่ในกะลาเนี่ยเขาเปิดกะลาแล้วเปิดแล้วเปิดเลยก็คือกะลาออกไปแล้วเนี่ยเขาจะได้เห็นแล้วเขาก็จะตื่นรู้แล้วตรงเนี้ย
ครับ
มันทำให้การเมืองแบบเดิมๆ
ครับ
ถ้ายังมีลักษณะอนุรักษ์นิยมแบบสุดขั้วไม่ปรับตัว หรือว่าเป็นบ้านใหญ่อย่างชนิดที่ใช้อำนาจบารมีไม่ได้สนใจในเรื่องของกระแสความ นิยมชมชอบของประชาชน มันจะค่อยๆหมดไป
อืม
แต่มันจะไม่ทันทีเพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยมันอาจจะเป็นพื้นที่ที่มีระบบอุปถัมภ์ค้ำชูกันค่อนข้างแน่น
อ๋อ ครับ
อันเนี้ยมันเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของไทยด้วยก็คือมีความผูกพันกันแบบอุปถัมภ์
อืมอืม ครับ
ถ้าเผื่อเขามีความผูกพันกันในลักษณะแบบนี้ยาวนานรุ่นพ่อรุ่นแม่ยังอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ยังสามารถที่จะรักษาไอ้คะแนนตรงนี้ได้
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าหมดรุ่นไป เราดูในพื้นที่ภาคใต้
อืม
ซึ่งมันก็เสื่อม
อืม
นะเปลี่ยนพรรคไป
ครับ
ซึ่งเราก็ไม่น่าเชื่อเลยพรรคที่เคยได้กวาดคะแนนแบบทั้ง14จังหวัดภาคใต้ วันนี้เหลือไม่ถึงครึ่ง
อืม
แล้วก็อาจจะ ไม่เหลืออีกครึ่งหนึ่งในครั้งหน้าแล้วนั่นแปลว่าประชาชนตื่นรู้แล้วก็ เข้าใจแล้วเขาก็จะเลือกคนที่เข้าไปทำหน้าที่แทนเขา แล้วก็ไปรักษาผลประโยชน์ของเขา
ครับ
ได้ตระหนักแล้วว่าการซื้อเสียงด้วยเงิน500 1,000มันไม่ได้ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นแต่ถ้าเผื่อเขาเลือกเพราะว่าคนนั้นเข้าไปเปลี่ยนชีวิตเขาเปลี่ยนประเทศอันเนี้ยมันยั่งยืนกว่าเดนเชื่อว่าการเมืองในระบบบ้านใหญ่ยังมีอยู่แต่ก็ไม่ยั่งยืนแต่ว่าการเมืองในลักษณะที่
อืม ครับ
ผูกพันกับประชาชนแล้วก็เอาประชาชนเป็นศูนย์กลางตรงนี้
อืม
มีแนวโน้มที่จะชนะแล้วก็จะชนะอย่างยั่งยืน
ครับ